มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตอกย้ำความสัมพันธ์ลิซ่า-เฟรเดอริก ออกงานคู่ สวยหล่อปานกิ่งทองใบหยก แม้ว่าจะไม่ได้พูดหรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าหลายคนก็ต่างเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของศิลปินสาวลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วก็เฟเดริกอาร์โนลด์ทายาทมหาเศรษฐี แห่งอาณาจักรหลุยส์วิตตอง และ CEO ยิ่งพักหลังๆมานี้นะคะ จะเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันโดยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้งค่ะ ล่าสุดค่ะมีภาพของลิซ่ากับเฟเดริกในงานเลี้ยงเปิดตัวนาฬิกา สปอนเซอร์หลักในทีม Red Bull F1 ที่จะลงแข่งที่ไมอามี่อเมริกาค่ะ นี่มันงานเปิดตัวนาฬิกาหรือว่าเปิดตัวอะไรกันแน่คะ สวยหล่อเหมาะสมกันจริงๆ ตอกย้ำความสัมพันธ์ลิซ่า-เฟรเดอริกออกงานคู่สวยหล่อปานกิ่งทองใบหยกเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ